จะเพิ่มความแข็งแกร่งได้อย่างไร และกลายเป็นผู้รักษาแนวหน้าของเดลต้า ตอนที่ สามสิบเก้า จะฝึกฝนสติสัมปชัญญะในการรบจริงได้อย่างไร แทนที่จะกดดันด้วยเกียร์เพียงอย่างเดียว วันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับ แนวคิดปืนใหญ่แก้ว หากต้องการเป็นผู้รักษาแนวหน้าชั้นยอด คุณไม่สามารถใช้วิธีการใหญ่ กดขี่เล็กตลอดไปได้ การมีทั้งการบุกและการป้องกัน จะทำให้คุณรู้สึกปลอดภัย และจะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น โดยปกติแล้วเราจะอัปเกรดพลังโจมตีให้เต็มที่และป้องกัน เพื่อป้องกันการโจมตีของศัตรูอย่างหนัก จึงจะสามารถถอนตัวได้สำเร็จ ไม่ว่าคุณจะชอบการพลิกสถานการณ์เล็กน้อย หรือการใช้ประโยชน์จากขนาดที่ใหญ่กว่า แต่วันนี้เราจะต่อสู้กับ ปืนใหญ่แก้ว มาตามมุมมองของอาจารย์ฮุยซี เข้าสู่การเผชิญหน้าของวันนี้ เกิดใหม่ที่กลางแผนที่ เราจะไปที่หาดทรายโดยตรง โดยไม่ต้องใช้ยา เราเดินมา และพบว่า มีคนกำลังเก็บรังนกอยู่รีบยิงเลย ไม่เป็นไรถ้าไม่ตาย เพราะที่นี่คือบัญชีแฟนคลับของฟูบิง ไม่มีเงินมากนัก จึงใช้กระสุนระดับสี่ แค่ยิงกระสุนระดับสี่ซ้ำๆ ไม่คุ้มค่าเท่าไหร่ พวกเขาทั้งหมดบาดเจ็บ ในขณะที่พวกเขากำลังใช้ยาให้รีบเข้าไปใกล้ๆ เห็นคนอยู่ข้างหน้า รีบวิ่งออกไปเลย ดูว่าสามารถยิงได้ไหม เมื่อมองออกไปจะพบว่า ยังมีคนยิงอยู่ทางขวา แต่เราไม่ต้องตกใจ ใช้ทักษะจัดการศัตรูสองคนอย่างรวดเร็ว เราใช้ไวรอนเพื่อลดคูลดาวน์หลังจากสังหาร รีบวิ่งหลบการโจมตีของคนที่สาม เหลืออีกคนเดียว เราวิ่งไปข้างหลังเขา ในระยะทางตรงแบบนี้ เราวิ่งไปข้างหลังเขา เขาจะงง โอเค มาดูของที่เก็บมาได้ พี เค ที่ปรับแต่งเต็มที่ คิว เจ็ดสิบแปด ชุด สองร้อยห้าสิบ ที่ปรับแต่งเต็มที่ เปลี่ยนจากชุด สี่ เป็นชุด ห้า ทันที เก็บของเสร็จแล้ว รีบไป หลังจากเก็บของแล้วมาถึงศูนย์ควบคุม พบว่ามีคนกำลังจะใช้สลิงใต้สะพานศูนย์ควบคุม เราสไลด์ลงมาที่สะพานศูนย์ควบคุม ยิงจากที่สูงลงมาที่ศีรษะ สังหารคนหนึ่งไม่ต้องตกใจกับตำแหน่งนี้ ไม่มีทางช่วยเพื่อนได้รีบไปข้างหน้า เพื่อนของลูน่ามาช่วยแล้ว ยังคงยิงจากที่สูงลงมา ไม่ว่าจะมากแค่ไหนก็ไร้ประโยชน์ ตอนนี้เหลือคนสุดท้ายแล้ว รักษาพลังชีวิตให้ดี แล้วรีบไปข้างหน้า ตอนนี้เราไม่รู้ตำแหน่งของคนอื่น เราต้องสลับไปมาซ้ำๆ มิฉะนั้นจะถูกสังหารทันที เมื่อได้ยินเสียงปืนว่างเปล่า ให้รีบตอบสนองและคว้าชัย นี่คือเสน่ห์ของทักษะและกลยุทธ์ หลังจากสู้เสร็จแล้ว เราจะไปที่โถงผู้บริหาร พบว่ามีของมากมายในโถงผู้บริหาร ทุกวันฉันได้ยินประโยคนี้ เมื่อเผชิญหน้ากับศัตรูที่คอยก่อกวนด้วยไอเทม เราต้องหยิบนกใหญ่ของเราออกมา เพื่อให้เขาได้รับประสบการณ์ที่เจ็บปวด ตราบใดที่เขากล้าเปิดเผย เราจะกดดันเขา สังหารคนหนึ่งได้แล้วหาทางบุก รีบไปข้างหน้า การขว้างระเบิดนี้มีวัตถุประสงค์คือ เพื่อป้องกันไม่ให้มีนักบิน ถ้ามีก็จะถูกระเบิดได้ทันที ได้ยินก็มารีบยิงเลย ไม่งั้นจะจบแล้ว นี่น่ารำคาญมาก โอเค ตรวจสอบให้แน่ใจว่าไม่มีไอเทมอยู่ข้างหน้า เราจะกดดันไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว เสียงล้มลงของ หกร้อยหกสิบหก รบกวนการได้ยินเสียงฝีเท้าของฉัน กลับไปรักษาพลังชีวิตก่อน จากนั้นหยิบนกใหญ่ของเราออกมายิงนัดเดียว โอเค ปืนใหญ่ แก้วสามสังหารสำเร็จ